แล้วคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ดูวัตถุดิบที่ใช้ยำมาม่ากันเลยนะคะ จะใช้มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เพราะมีซองเครื่องปรุงที่อร่อย แล้วก็ใช้แฮมโบโลน่า แล้วก็ปูอัดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลและพริกนะคะ ผักที่ใส่ก็จะมีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใบขึ้นช่ายค่ะ อันนี้เราจะใช้ขั้นตอนในการทำไม่นานนะคะ ใช้เวลาแค่ต้มมาม่าเท่านั้น เพราะว่าแฮมกับโบโลน่าสุกแล้วจะใช้เวลาแค่นิดเดียวเองค่ะ ต้มให้มาม่านุ่มเลยนะคะ ปรุงกันเลยนะคะ ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ซองเครื่องปรุงไปสักครึ่งซองนะคะ เพราะจะเค็มมากค่ะ ใส่ปูอัด แล้วก็ใส่โบโลน่าลงไปเลยค่ะ ใส่พริกลงไปแล้วคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ พอใส่ทุกอย่างไปแล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ ลองชิมแล้วดูเลยค่ะ เอารสที่เราต้องการเลยนะคะ นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำมาม่าที่แสนอร่อยและง่ายดายค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ